สวัสดีค่ะ ใครๆก็ดองบ๊วยได้ ฤดูกาลแห่งการดองเหล้าบ๊วยมาถึงแล้วนะคะ ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมของทุกปี เพราะว่าบ๊วยเป็นผลไม้ที่กินสดไม่ได้ เราก็สามารถนำมาแปรรูปได้ เราได้ลูกบ๊วยมานะคะ ก่อนอื่นจะต้องทำการล้างและคัดลูกที่สุก เพราะจะมีกลิ่นหอมกว่าลูกที่ดิบและเขียว จากนั้นผึ่งให้แห้งสะเด็ดน้ำแคะขั้วสีดำออกให้หมดนะคะ เพราะว่าขั้วสีดำมันจะทำให้มีรสฝาดทำให้เสียรสชาติได้ เราจะใช้อัตราส่วนลูกบ๊วยในอัตรา สอง กิโล ต่อน้ำตาลกรวด หนึ่ง กิโลกรัม น้ำตาลกรวดเข้าผสมด้วยกันกลมกล่อม แต่จะออกรสชาติหวาน ปีนี้ก็เลยจะลดลงในปริมาณที่เป็นอัตรา สอง กิโลต่อ หนึ่ง กิโลของน้ำตาลกรวดนะคะ มาดูกันว่าปีนี้รสชาติของน้ำตาลกับบ๊วยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบความหวานมากน้อยแค่ไหนนะคะ เทสุราพื้นบ้านนะคะ ขนาด หนึ่ง ขวดลิตรเข้าไป เราหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ หรือใครจะใช้เป็นสุรายี่ห้อต่างๆได้ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยเช่นกัน ออกมาแล้วหน้าตาดูดีมากเลยนะคะ อันนี้เราจะทำการแรปเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไปในขวดโหล ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ โดยการห่อผงผ้าป้องกันแสง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การทำอุเมสึมีขั้นตอนง่ายมาก อาจจะพลิกแพลงตามสูตรตามใจชอบของใคร เพื่อนๆลองนำไปทำกันได้ดูนะคะ ก็จะมาเจอกันอีกทีหนึ่ง หนึ่งปีข้างหน้า หรืออาจจะเป็นหกเดือนขึ้นอยู่กับระยะเวลา
หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ